เออ แล้วรูปในบัตรเนี่ย คือ ผมเห็นหัวเกรียนแล้วแบบ ไม่นึกว่าพอคุณหัวเกรียนเนี่ย หน้าผากมันจะแบบว่า เหม่งสะท้อนแสงแบบนี้วะ เป็นไง ไปไม่เป็นเลยเหรอครับ แค่เราบอกว่า หัวเหม่งมันก็น่ารักดี
กูแจ้งความจับมึงได้ไหมเนี่ยที่เปิดบัตรกู
ผมก็ต้องดูป่ะ ว่ากระเป๋าเนี่ยมันของใคร
เออ
เออ แล้วอย่าบล็อกไลน์ผมนะ ไม่งั้นเนี่ย ตามมาถึงนี่แน่
มึงโดนกูบล็อกแน่